หลังจากที่เหตุการณ์วุ่นวายในสถาบันเจียนนั้นได้จบลงไปแล้ว ในตอนนี้พระเอกก็ครุ่นคิดในใจของเขา การโจมตีที่เขารวบรวมไปก่อนหน้านี้ เป็นดอกบัวเพลิงพุทธพิโรธ ถึงแม้ว่าการโจมตีนั้นมันจะแข็งแกร่งมากๆ แต่ตัวเขาก็ยังไม่สามารถควบคุมมันได้ แถมมันก็ยังได้รับความเสียหายมากอีกด้วย และการที่เขานั้นจะสามารถควบคุมดอกบัวเพลิงนั้นได้ ก็คงจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้เท่านั้นนะครับ สิ่งที่เขานั้นจะต้องทำก็คือเร่งฝึกฝน และก็ออกเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับ และหลังจากนั้นพระเอกก็คิดได้ ก็จะเป็นคัมภีร์ที่เขานั้นได้รับมาจากพี่ชายนะครับ เป็นเคล็ดลับวิชาไม้บรรทัดเหล็กที่ได้มาใหม่ ในตอนนี้พระเอกก็ได้นำมันออกมาตรวจสอบดูนะฮะว่าเคล็ดลับวิชานี้มันมีความสามารถแบบไหนกัน แถมเมื่อพระเอกได้ทำการตรวจสอบดูแล้ว ตัวเขานั้นก็ได้พบว่าเคล็ดลับวิชานี้ก็เรียกได้แล้วว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ เป็นเคล็ดลับวิชาระดับกลางชั้นดินนะครับ ถ้าเกิดว่าฝึกฝนก็จะช่วยให้เขานั้นมีการโจมตีรูปแบบไม้บรรทัดเหล็กมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ พระเอกก็เริ่มทำการฝึกฝนเลยนะฮะ แต่ก่อนที่จะฝึกฝนเคล็ดลับวิชานี้ก็คงจะต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมกว่านะครับ สถานที่แห่งนั้นก็จะต้องเต็มไปด้วยธาตุไฟ พระเอกก็คิดออกได้เลยนะครับ สถานที่ที่เหมาะสมในการฝึกเคล็ดลับวิชานี้ ก็คงจะต้องเป็นหอคอยเพลิงอย่างแน่นอนนะครับ เป็นชั้นใต้ดินที่มีสถานที่เต็มไปด้วยลาวา พระเอกก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นเลยนะครับ แต่ทว่าก็ต้องขออนุญาตจากท่านอุโสชูเซียนก่อน ซึ่งท่านโซซูเซียนหลังจากที่ได้รู้ว่าพระเอกจะลงไปยันด้านล่างของหอคอยเพลิงแห่งนี้นะครับ ตัวเขานั้นก็ไม่อยากที่จะปล่อยให้พระเอกนั้นลงไป เนื่องด้วยสถานที่แห่งนั้นมันก็อันตรายมากๆนะครับ แม้แต่กระทั่งตัวเขาเองก็ยังสำรวจยังไม่หมดเลยนะฮะ มันเต็มไปด้วยลาวา ความร้อนของมันก็เรียกได้เลยว่าร้อนมากๆนะครับผม แต่เนื่องด้วยที่ตัวเขาก็เชื่อมั่นในตัวพระเอกมากพอสมควรนะครับ เพราะพระเอกก็เคยติดอยู่ในสถานที่แห่งนั้น ในการจัดการกับเพลิงหฤทัยดาวตกมาก่อนนะครับ สุดท้ายท่านโซซูเซียน ก็เลยยอมที่จะให้พระเอกลงไปยังชั้นด้านล่างของหอคอยเพลิงแห่งนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะพาพระเอกมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นไปนะฮะทำการเปิดพลังโรบาเลียที่คอยปกป้องเอาไว้ และก็ส่งพระเอกลงไปยังสถานที่แห่งนั้น แถมเมื่อพระเอกลงมาถึงยังด้านล่างแล้ว ตัวเขาก็ได้สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังออร่าความร้อน ที่พวยพุ่งออกมานะครับ มันเหมาะแก่การฝึกของเขามากพอสมควร พระเอกก็ต้องรีบหาสถานที่ในการฝึกฝนวิชาของเขาเหมือนกันนะครับ และเมื่อพระเอกได้สถานที่ที่เหมาะสมแล้ว ก็จะเต็มไปด้วยลาวามากมายนะฮะ พระเอกก็ได้เริ่มทำการฝึกฝนเคล็ดลับวิชาไม้บรรทัดเหล็กของเขาในทันที โดยการฝึกของพระเอกก็ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ พระเอกก็จะมีเคล็ดลับวิชาไม้บรรทัดเหล็กอยู่แล้วนะฮะ ตัวเขาก็เลยสามารถฝึกฝนมันได้แบบไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ จนระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายวัน ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพระเอกจะสามารถฝึกเคล็ดลับวิชาไม้บรรทัดเหล็กของเขาได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทว่าก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ 100%ในตอนนี้พระเอกก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่อยู่ใต้พื้นลาวาแห่งนี้อีกด้วย มันมีความสัมพันธ์กับเพลิงหฤทัยดาวตกของเขา เหมือนกับว่าเปลวเพลิงทั้งสองเปลวเพลิง มันกำลังเรียกหากันอยู่ในตอนนี้นะครับ พระเอกก็มีความสงสัยมากพอสมควร เกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ใต้ลาวาแห่งนี้นะครับก็เลยทำการรีบพุ่งลงไปตรวจสอบดูเลยนะครับ แถมพอพระเอกมุ่งเดินทางมายังด้านใต้ลาวานี้แล้ว ตัวเขาก็ได้มาเจอกับสถานที่ว่างเปล่านะฮะ มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่พระเอกก็ยังเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนไว้แน่ๆ เพราะเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกของเขาทำการเรียกหามันอยู่ในตอนนี้นะครับ พระเอกก็พยายามพุ่งลงไปเรื่อยๆนะฮะทำการตรวจสอบสถานที่แห่งนี้ดู จนท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ได้ไปเจอกับประตูบานหนึ่งนะครับผม ประตูบานนั้นก็จะมีออร่าพลังมากมายในการโพยพุ่งออกมาอีกด้วย พระเอกที่พยายามพุ่งลงไปดูนะฮะ แต่ทว่าตัวเขาก็ยังไปไม่ถึงเลย มันก็มีสัตว์อสูรตนหนึ่งได้ปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับ ซึ่งสัตว์อสูรตนนั้นมันก็คือกิ้งก่าลาวานั่นเอง มันก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมานะครับ แต่ว่าพระเอกก็ยังสามารถหลบการโจมตีของมันได้ และก็สามารถจัดการฆ่ามันได้แบบง่ายดายนะครับ ด้วยเปลวเพลิงสีเขียวของเขานะครับทำการแผดเผาร่างของมัน จนได้เจอกับแก่นอสูรที่อยู่ในร่างกายของมันอีกด้วย ซึ่งพระเอกก็รู้ได้เลยนะฮะว่าแก่นอสูรนี้มันจะต้องเป็นยาชั้นยอดนะครับในการเพิ่มความแข็งแกร่งให้คนที่มีธาตุไฟในร่างกายอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าว่ามันก็มีเพียงก้อนเดียวนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีเยอะกว่านี้ มันก็คงจะเป็นเรื่องดีแน่ๆ สิ่งที่พระเอกขอก็มาจริงๆนะครับ ในตอนนี้มันก็จะมีสัตว์อสูรกิ้งก่าลาวามากมาย ก็ได้ปรากฏตัวมาแล้วนะครับจำนวนของมันก็เรียกกันเลยว่ามีจำนวนมากนะครับในการล้อมรอบตัวพระเอกเอาไว้ ซึ่งพวกมันที่แค้นพระเอกเนี่ยเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นไปจัดการคนของมันไปก่อนหน้านี้นะครับ พวกมันก็เลยบุกมาที่นี่เพื่อจัดการผู้บุกรุก ในตอนนี้ก็พยายามเข้าโจมตีพระเอกมา ซึ่งถึงแม้ว่าพระเอกพอที่จะสามารถจัดการกับพวกมันได้ แต่ทว่าในด้านจำนวนของมันที่มากเกินไปนะครับ การที่จะสามารถจัดการพวกมันได้พร้อมๆกันนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับ พระเอกในตอนนี้ก็พยายามที่จะหาทางหนีออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับ แต่สุดท้ายก็ยังไม่รอดจากน้ำมือพวกมันอยู่ดี เพราะในตอนนี้มันก็จะมีกิ้งก่าหัวหน้าใหญ่นะครับ เป็นกิ้งก่าที่คอยปกป้องทุกตัวที่อยู่ที่นี่ มันก็ได้ปรากฏตัวมาแล้ว มันก็ได้สั่งให้ลูกน้องของพวกมันนั้นทำการบุกเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่าพระเอกทิ้ง จนพระเอกที่พยายามเข้าโจมตีกับพวกมันไปนะครับแต่จำนวนของมันก็ไม่หมดสักทีถึงแม้ว่าจะฆ่าจัดการพวกมันไปได้แต่ทว่าพวกมันก็ยังปรากฏตัวออกมาเรื่อยๆนะครับจึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็พอจะคิดออกได้นะครับถ้าเกิดว่าจัดการกับลูกกระจอกของพวกมันไปโอกาสที่เขานั้นจะสามารถหนีรอดออกไปได้นั้นมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจัดการกับหัวหน้าของพวกมันก่อนโอกาสที่ลูกน้องของมันนั้นจะหนีไปมันก็คงจะมีมากเหมือนกันพระเอกก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ในการเข้าโจมตีหัวหน้าของมันไปเลยนะครับผมซึ่งในตอนนี้พวกมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้นะครับการโจมตีของมันพระเอกหลบได้ก่อนที่จะใช้ฝ่ามือ8พิฆาตในการโจมตีเข้าไปที่กลางหน้าอกของมันแบบเต็มๆนะครับก็เรียกเลยว่าตายคาที่กันไปในการโจมตีเดียวนะครับแต่หารู้ไหมว่าเหล่าลูกน้องของพวกมันทั้งหมดนะครับมันก็ไม่ยอมพระเอกง่ายๆนะครับหัวหน้าของพวกมันถึงแม้ว่าจะตายไปก็ตามในตอนนี้พวกมันได้รวมตัวกันอีกครั้งในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปพร้อมๆกันนะครับจนพระเอกที่เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่อยู่สิครับผมก็ต้องรีบพุ่งหนีออกไปจากที่นี่เลยนะครับพุ่งเข้าไปที่ประตูที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขาก่อนหน้านี้นะฮะหลังจากที่พระเอกเข้ามายังสถานที่นี้แล้วตัวเขานั้นก็ต้องตกใจมากพอสมควรนะครับเพราะสถานที่แห่งนี้มันมีร่างที่ไร้วิญญาณของท่านโสคนหนึ่งได้ตายอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแถมร่างนั้นมันก็ยังมีเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกอีกดวงอยู่ด้วยจึงทำให้พระเอกที่เห็นก็ถึงกับตกใจเล็กน้อยนะครับถึงขั้นมากเลยทีเดียวนะฮะแต่ทว่าก็จบไปก่อนสำหรับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับสำหรับ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับอาจจะสั้นหน่อยนะครับตอนนี้เพราะว่าเรื่องราวการพูดคุยไม่เยอะนะฮะส่วนมากจะอยู่ที่การต่อสู้ซะมากกว่านะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากดูแบบตัวเต็มสามารถดูได้ที่แอปจีนนะฮะหรือว่ารอที่ VTV ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย